สวัสดีครับตลาดซื้อขายนักเตะนี่กำลังแบบร้อนแรงเลยนะครับ โดยเฉพาะลิเวอร์พูลเนี่ยมีข่าวเยอะเลย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ กำลังคึกคักมาก
วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเป้าหมาย 2 คนหลักๆ ของลิเวอร์พูลเลย ก็คือมาร์เกฮีกองหลังพาเลส กับมาลิกโฟฟาน่าปีกดาวรุ่งของลียง
สองคนนี้ถือว่าอยู่ในเรดาร์ของหลายทีมใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ ดูเหมือนลิเวอร์พูลอยากจะเสริมทั้งหลังทั้งหน้าเลย แต่ก็คงไม่ง่ายเพราะมีทีมอื่นจ้องอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะอาร์เซนอลใช่ไหมครับ ที่มีข่าวกับโฟฟาน่า
อืม ใช่เลยค่ะ เดี๋ยวเราคงได้คุยรายละเอียดกัน แต่เริ่มที่แนวรับก่อนไหมคะ เรื่องของเกฮีเนี่ยมันมีปัจจัยหนุนเหมือนกันนะ
ครับครับ ปัจจัยที่ว่านี่คือการขายจาเรลควานซ่าหรือเปล่าครับ ที่เพิ่งปล่อยไปเลเวอร์คูเซนตั้ง 35 ล้านปอนด์
ถูกต้องเลยค่ะ การขายควานซ่าเนี่ยมันได้ทั้งเงินทุนกลับมา แล้วก็เคลียร์ตำแหน่งให้ว่างพอดี แล้วก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็ใช้เงินไปเยอะเหมือนกันนะ กับพวกวิชิส เคอร์เคส ฟริมปง
อ๋อ ใช่ใช่รวมๆแล้วเนี่ยน่าจะ 150 ล้านปอนด์ได้เลยมั้งครับ การขายควานซ่าก็เหมือนช่วยปรับสมดุลงบการเงินนิดหน่อย
ประมาณนั้นค่ะ แต่อีกเรื่องที่อาจจะเกี่ยวด้วยคือสัญญาของอิบราฮิมาโคนาเต้ที่ได้ข่าวว่าเหลือแค่ปีเดียว อันนี้ก็น่าคิด
จริงด้วยครับ ถ้าสัญญาโกนาเต้ยังไม่เคลียร์ การหากองหลังใหม่เข้ามาเสริมเผื่อไว้ อย่างเกฮีก็ดูสมเหตุสมผลมาก
ใช่ค่ะ แล้วตัวเกฮีเองก็โปรไฟล์ดีเลยนะคะ เป็นตัวหลักให้พาเลสมาตลอด ติดทีมชาติอังกฤษด้วย
ครับ และจุดเด่นจริง ๆ ของเขาที่แบบลิเวอร์พูลน่าจะชอบคืออะไรเหรอครับ นอกจากเรื่องประสบการณ์
ก็ความแข็งแกร่งค่ะ การอ่านเกม แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเล่นบอลกับเท้าได้ดี ซึ่งน่าจะเข้ากับสไตล์ของทีมได้
อ๋อ อันนี้สำคัญเลยสำหรับทีมที่เน้น build up จากแดนหลัง
ใช่ค่ะ หลายคนก็มองว่าเกฮีน่าจะเข้ามาเป็นคู่หูระยะยาวของเวอร์จิล แฟนไดค์ได้เลย หรืออาจจะเรียนรู้เพื่อเป็นตัวแทนในอนาคต
แต่คงต้องแย่งตำแหน่งกันน่าดูเหมือนกันนะครับ
เงื่อนไขสำคัญเหมือนกันในการย้ายทีม
เข้าใจเลยครับ อ่ะ ทีนี้ขยับมาดูแนวรุกกันบ้าง มาลิกโฟฟาน่า คนนี้อายุแค่ 20 เอง แต่ฟอร์มกับลียงนี่ โอ้โห
ร้อนแรงมากค่ะ ฤดูกาลที่แล้วยิงไป 11 ประตูจาก 41 เกม ถือว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับปีกดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียม
น่าสนใจมากครับ แต่สถานการณ์ของสโมสรลียงนี่สิครับ เห็นว่ามีปัญหา
ใช่ค่ะ คือลียงตั้งค่าตัวไว้ค่อนข้างสูงนะคะ ประมาณ 60 ล้านยูโร หรือราวๆ 51.5 ล้านปอนด์
โห สูงเหมือนกันนะ
ค่ะ แต่ปัญหามันอยู่ที่สโมสรมีปัญหาการเงินแถมล่าสุดมีข่าวว่าอาจจะโดนลดชั้นจากลีกเอิงด้วย ถึงแม้จะยื่นอุทธรณ์ก็เถอะ
อ้าว จริงดิครับ ถ้าตกชั้นนี่เรื่องใหญ่เลยนะ กระทบรายได้เยอะแน่
ใช่ค่ะ ทั้งค่าลิขสิทธิ์ ค่าสปอนเซอร์ต่างๆ มันอาจจะบีบให้ลียงต้องยอมขายนักเตะออกไปเพื่อเอาเงินสดเข้ามาหมุนเวียน
ๆ แบบนี้ราคาโฟฟาน่าอาจจะไม่ถึง 60 ล้านยูโร อย่างที่ตั้งไว้หรือเปล่าครับ ต่อให้สัญญายาวถึง 2028 ก็เถอะตั้งไงอาร์เซนอลแน่ๆหนึ่งทีม
อาร์เซนอลนี่ตัวเต็งเลยค่ะ เพราะต้องการผู้เล่นแนวรุกฝั่งซ้ายเหมือนกัน นอกจากนั้นก็มีเชลซี ฟูแล่ม ฟอเรสต์แม้กระทั่งบาเยิร์นมิวนิก นาโปลี ไลป์ซิก ก็มีข่าวด้วย
โอ้โห รายชื่อยาวเลย แล้วข่าวกับ Forest ที่ว่าตกลงกันได้แล้วนี่จริงไหมครับ
แหล่งข่าวอย่างฟุตเมอร์คาโตบอกว่ายังห่างไกลนะคะ อาจจะเป็นแค่ข่าวลือมากกว่า
อ๋อ โอเคครับ งั้นก็ยังเปิดกว้างอยู่ แต่คู่แข่งเยอะขนาดนี้ โดยเฉพาะอาร์เซนอลที่ดูจะต้องการตำแหน่งคล้ายๆกันเนี่ยลิเวอร์พูลคงต้องเดินเกมเร็วหน่อยไหมครับ
คิดว่าจำเป็นเลยค่ะ ตลาดนักเตะมันเร็วมาก ใครตัดสินใจช้าอาจจะพลาดเป้าหมายสำคัญไปได้เลย ทั้งดีลของโฟฟาน่าหรือแม้แต่ดีลของเกเฮก็ตาม
ครับ เหมือนลิเวอร์พูลกำลังพยายามปิดหลาย ๆ ดีลพร้อมกันเลยนะช่วงนี้
ใช่ค่ะ ต้องบริหารจัดการดีๆ เลยค่ะ
งั้นสรุปตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยพอขายควันซ่าไป ก็มีทั้งเงินทั้งตำแหน่งว่าง ค่อนข้างชัดเจนว่าสนใจมาเกฮีมาเสริมหลังบ้าน
ค่ะ ส่วนแนวรุกก็กำลังจับตามาเล็กโฟฟาน่าอย่างใกล้ชิด แต่ต้องเจอศึกหนักแย่งกับหลายทีม โดยเฉพาะอาร์เซนอล
โดยมีสถานการณ์การเงินที่ไม่ค่อยดีนักของลียงเป็นตัวแปรสำคัญที่อาจจะส่งผลต่อราคาค่าตัว
ถูกต้องค่ะ ก็น่าติดตามมากๆว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง
ครับผม ทีนี้ก็น่าคิดต่อนะครับว่าถ้าสมมติลิเวอร์พูลต้องเลือกล่ะ ระหว่างทุ่มสุดตัวเพื่อเอาเกฮีมาอุดแนวรับให้แน่นปึก กับการสู้สุดใจเพื่อแย่งโฟฟาน่ามาเพิ่มสีสันเกมรุกเนี่ย
การตัดสินใจไหนจะส่งผลกับทีมในภาพรวมมากกว่ากันในฤดูกาลหน้า อันนี้น่าสนใจนะคะ หรือว่าปัญหาของลียงเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้ต่อรองราคาได้แบบว้าวเลยหรือเปล่า
นั่นสิครับ น่าติดตามจริง ๆ ครับช่วงซัมเมอร์นี่